สวัสดีครับมาเจอกันเหมือนเดิมในช่อง Pai ga lift gub gift นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับข้อมูลในการไปเช็คระยะนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน โลของ Lambretta นะครับ เอ็กซ์ สามร้อย ซึ่งนะครับการเช็คระยะในรอบนี้ก็บอกได้คำเดียวว่าจุกๆเลยคือเปลี่ยนเยอะมากนะครับก็อะไรที่จะไปเปลี่ยนนะครับก็จะมีเป็น น้ำมันเครื่องนะครับรอบนี้ก็ใช้สองขวดนะครับรอบที่แล้วคือหมดไปแล้วนะครับก็คือสองขวดเนี่ยก็คือใช้จริงๆอ่ะแค่ขวดครึ่งนะครับเราใช้เป็นโมตูนะครับ เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ อ่า สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับตัวนี้คือใช้แล้วนะครับโอเคสำหรับเราเลยนะครับไม่ว่าจะไปออกทริปเหนือทริปประจวบนะครับก็คือน้ำมันตัวนี้คือเอาอยู่นะครับก็เพื่อนๆใช้ตัวไหนก็สามารถมาแลกเปลี่ยนนะครับข้อมูลกันได้นะครับแต่ส่วนตัวเราสองคนเนี่ยใช้ตัวนี้คือตอบโจทย์สุดนะครับก็ต่อไปนะครับ อ่า ก็จะเป็น น้ำมันเฟืองท้ายก็ใช้เป็นของโมตูเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเสร็จไปแล้วนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น กรองน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ซีลอยู่ใน bubble นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับอันนี้คือกรอง Lambretta นะครับ อ่ะต่อมาครับ ต่อมา อ่าต่อมาต่อมาก็จะเป็น อันนี้ก็คือหัวเทียนนะครับเปลี่ยนหัวเทียนด้วยนะครับต่อมา ก็จะมีเม็ดตุ้มนะครับ เม็ดตุ้ม อ่ะอันนี้คือเราเปลี่ยนตามสมุดรับประกันเลยว่า ระยะ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเนี่ยเปลี่ยนอะไรบ้างซึ่งเขาให้เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนตุ้มด้วยนะครับแล้วก็มีเป็น ยางรองการกระแทกนะครับ แล้วก็เป็น อ่าโอลิงถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้แล้วก็แหวนลงโบ๊ะน้ำมันเฟืองท้ายนะครับอันนี้เราก็ซื้อมานะครับที่จะเอาไปเปลี่ยนกันนะครับและต่อมาก็คือ กรองนะครับ กรองอากาศของ Lambretta อันนี้เราใช้เป็นของศูนย์แบบธรรมดานะครับไม่ได้ใช้เป็นกรองแต่งนะครับก็ อันนี้ก็หลักสามร้อยกว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดและที่สำคัญนะครับไฮไลท์เลยที่แพงที่สุดในการ ไปเปลี่ยนในรอบนี้นี่เลยครับ มันคือสายพานนะครับซึ่ง แพงมากๆนะครับอันนี้ก็เส้นละพันพันแปดกว่าๆนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดเนาะประมาณนี้เลยนะครับนี่คือ จุดไฮไลท์แล้วแพงที่สุดคือแบบโห แต่ก็อย่างว่านะครับคือไปออกทริปไกลๆแล้วก็ขึ้นเขาลงห้วยใช้งานเขาหนักหนานะครับก็ได้เวลาเปลี่ยนตามระยะของเขาแล้วนะครับก็รอบนี้ถือว่า เปลี่ยนใช้งบประมาณสูงเหมือนกันนะครับก็ สามสี่พัน สี่พัน กว่าๆได้มั้งนะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเอา อุปกรณ์เหล่านี้นะครับไปเปลี่ยนกันที่ศูนย์ Lambretta ชลบุรีนะครับไปเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนและที่สำคัญคือศูนย์ Lambretta เนี่ยก็คือสามารถนำ อะไหล่ของเราเนี่ยไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการได้นะครับแต่ว่าก็จะมีการคิดค่าช่างนะครับบริการในการใช้งานนะครับก็เอาไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ และแล้วก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเช็คระยะ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลของเจ้า Lambretta หรือโลต้าของเรานั่นเองนะครับนอกจากเราจะไปเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วก็นะครับในระยะ หนึ่งหมื่นหกพัน โลแล้วเรายังนำเจ้าโลต้าเนี่ยไป เสริมตัวถังนะครับตามจดหมายเรียกของ ทาง Lambretta นะครับแต่ว่าไปนี่คือคอร้ายนิดนึงนะครับเพราะว่าอะไหล่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้อง เดี๋ยวทางศูนย์เนี่ยจะนัดไปเสริมอะไหล่ใหม่นะครับก็ใช้เวลาในการเปลี่ยนเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้หมายถึงเสริมตัวถังนะครับส่วน ไปเปลี่ยนถ่ายระยะ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเพราะว่าก็ค่อนข้างเปลี่ยนเยอะนะครับก็ จุกๆเจ็บๆหน่อยนะครับกับค่าบริการสี่ร้อยบาทนะครับ ก็ การเสริมตัวถังเนี่ยก็คือ ทางศูนย์เนี่ยคือจะให้เปลี่ยนได้ถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับแต่พอเราไปถึงทางศูนย์ Lambretta เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการ เลื่อนวันออกไปเนื่องจากคือมีเคสที่คนไปเปลี่ยนเยอะมากแล้วครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยมันเปลี่ยนได้ไม่มากนะครับเพราะว่าใช้เวลาเยอะมากอะไรก็หมดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลอง ลองสืบข่าวลองติดตามข่าวในช่องทางของ Facebook ตามศูนย์ Lambretta ต่างๆนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่ไปนะครับ ก็รู้สึกว่ารถเนี่ยวิ่งดีขึ้นนะครับ แล้วก็เรารู้สึก มั่นอกมั่นใจขึ้นนะครับ เพราะว่าใช้งานเจ้าโลต้าเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับ ก็ หลังจากกลับจากทริปประจวบเนี่ยก็คือเราก็ไม่กล้าขี่ไปไหนเลย เพราะว่ากลัวเรื่องของสายพานนะครับ กลัวสายพานขาดนั่นเองนะครับ ก็เลย ถือโอกาสได้ไปเปลี่ยนก็คือทำให้เราเนี่ย ได้ขี่และสบายใจขึ้นนะครับ ก็ โล่งอกแต่นะครับแต่แต่ว่ามี สาเหตุใหม่เกิดขึ้นนะครับ ในระยะ หนึ่งหมื่นหกพัน โลที่เราเจอในตอนนี้ก็คือ อ่ามีอาการของหน้ารถส่ายนะครับ ก็คือ เวลาขี่ไปเนี่ยนะครับ ต่อไม่มีสัมภาระนะครับ มันก็รู้สึกว่าส่ายๆพอปล่อยมือเนี่ยมันรู้สึกหน้าเนี่ยมันส่ายนิดนึงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากปัญหาอะไรหรือว่าเราต้องไป ถ่วงน้ำหนักล้อใหม่หรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆเนี่ยเจอเหมือนเราหรือเปล่า แต่ว่าตอนที่เปลี่ยนมาใหม่ๆเนี่ยคือรถค่อนข้างที่จะ smooth และวิ่งดีมากนะครับ ไม่มีอาการที่จะแบบ ส่ายเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากกลับจากทริป ประจวบนะครับ รู้สึกว่ารถเนี่ยเริ่มมีอาการส่ายขึ้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วก็สาเหตุที่สองนะครับ ตั้งแต่กลับจากทริป แม่ฮ่องสอนนะครับ เราก็ ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ จน ไปทริปประจวบล่าสุดนู้นนะครับ ก็คือกลับมาเนี่ยชุดข้างนะครับ เริ่มมีเสียงดังอีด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 นะครับนะมันมันจะดังตรงช่วงประมาณช่วงคลัตช์นะครับ จะเสียงดังกิ๊ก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 เราก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะครับครั้งแรกเราก็นึกว่าเป็นเพราะว่าเออเราวิ่งมาอย่างยาวนานหรือว่าเราต้อง service ชุดใหญ่หรือเปล่านะครับ แต่หลังจากไป service นะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน โลมาเนี่ยเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ให้ช่างเขาเนี่ยเป่าฝุ่นให้นะครับ อ่ะกลับมานะครับเสียงนั้นยังคงมีอยู่นะครับ มันจะดังกิ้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 งในรอบต่ำแต่พอเราเร่งเครื่องไปเนี่ยเสียงนั้นจะหายหรือผ่อนคันเร่งมันก็จะมีเสียงดังกิ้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 งอ่าให้เพื่อนนึกถึงดูคาติครับดูคาติที่เป็นคลัตช์แห้งครับเวลาเรากำคลัตช์หรือปล่อยคลัตช์เนี่ยมันจะดังกิ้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 งนี่แหละครับเจ้าแรมของเราก็เจอเหมือนกันนะครับเวลาปล่อยก็ดังกิ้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 ง เราก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คือสามารถแชร์หรือ แก้ได้เนี่ยสามารถบอกเราได้นะครับ เราก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรข้างถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยเราก็คิดว่าเราจะเอาเจ้าโลต้าเนี่ยไปล้างชุดข้างนะครับทำความสะอาดชุดข้างชุดใหญ่เลยนะครับเผื่อจะหายนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็บางทีขี่ไปเนี่ยมันมันไม่ได้อะไรหรอกมันรำคาญนะครับมันดังกิ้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 งเวลาคนอื่นเขา ขี่ข้างๆเนี่ยเดี๋ยวเขานึกว่ารถเราพังนะครับ ก็นี่แหละครับสองสาเหตุหลักๆที่เราเจอกับเจ้า Lambretta นะครับ ส่วนปัญหาอื่นนี่คือไม่เจอเลยทุกอย่างปกติหมดส่วนมากจะเป็นที่ชุดข้างแล้วก็ช่วงหน้านะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆเจอ อะไรแปลกๆ หรือเจอเหตุการณ์เอ้ยหรือเจอปัญหาเดียวกับเราสามารถแชร์แชร์ข้อมูลกันได้นะครับ หรือเพื่อนๆมีวิธีการทำอย่างไรให้มันหายไปเนี่ยก็บอกเราได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าเออขี่ไปเนี่ยมันรำคาญนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ เป็น อี พี ง่ายๆของเรา เอาไว้เจอกันทริปหน้านะครับ ว่าเราสองคนจะไปไหนกันนะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ